สวัสดีครับ โค้ชชนคนเดิม และนี่ก็คือ Flutter สาม นาที ฝึกไว้คล่องแน่ครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาลองทำระบบแจ้งเตือนเหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับ เพียงแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาโฟกัสในส่วนของระบบที่อยู่บนแอปพลิเคชัน iOS นั่นเอง ซึ่งโปรเจกต์ที่จะลองทำกันเนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ทำต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูวิธีการตั้งค่าแล้วก็ใช้งานระบบแจ้งเตือนของ Android เนี่ยก็สามารถกลับไปดูได้จากลิงก์ที่โผล่ขึ้นมาตรงนี้ หรือดูในรายละเอียดของคลิปก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครลบโปรเจกต์ทิ้งไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะโคลนหรือดาวน์โหลด zip ไฟล์มาเริ่มทำต่อจากตัวลิงก์ที่อยู่ในรายละเอียดของคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ย go ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะมาเทียบวิธีการติดตั้งแล้วก็ใช้งานตัวแจ้งเตือนของระบบ iOS กับตัว Android นะที่เราลองทำความเข้าใจแล้วก็ลองทำกันไปในคลิปที่แล้วนะครับ แน่นอนว่ามันจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนเช่นเคย นั่นก็คือส่วนของการตั้งค่า ส่วนของการกำหนดรายละเอียดของตัวแจ้งเตือน และการใช้งานตัวแจ้งเตือนครับ ในส่วนแรกก็คือการตั้งค่าเริ่มต้นให้กับระบบแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งสำหรับ iOS จะมีการเข้าไปแก้ไขโค้ดภาษา Native ของระบบ iOS ด้วย เพื่อให้ระบบแจ้งเตือนของเรารองรับทั้ง iOS ที่ต่ำกว่าเวอร์ชันสิบ และสูงกว่าเวอร์ชันสิบ ได้นั่นเอง และสำหรับการจัดการไอคอน ค่าเริ่มต้นของ iOS เนี่ยจะใช้รูปภาพที่กำหนดใช้งานในโปรเจกต์อยู่แล้ว ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับแอปไอคอนนั่นเอง ดังนั้นถ้าเกิดอยากรู้วิธีการง่ายๆในการกำหนดรูปภาพที่เราต้องการให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของแอปพลิเคชันไอคอนเนี่ยก็สามารถคลิกไปดูได้จากลิงก์ที่โผล่ขึ้นมาตอนนี้นะครับอ่ะดังนั้นถ้าเกิดเรารู้แล้วเนี่ยว่าที่มาของตัวแอปไอคอนเป็นยังไง แล้วก็ไปดูกันต่อเลย และส่วนของการตั้งค่าที่แตกต่างจาก Android ในฝั่ง iOS เนี่ยก็คือเรื่องของ Permission นั่นเองครับ พวกเราที่ใช้ iOS น่าจะคุ้นเคยกับ Pop-up ที่เด้งขึ้นมาขออนุญาตตัวแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งเราสามารถขอเปิดกลไกการแจ้งเตือนได้ สาม ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือตัว Alert หรือตัว Pop-up ตัวเลขนับที่ไอคอนของแอป หรือที่เราจะเรียกกันสั้นๆ อย่างเป็นทางการว่า Badge นะครับ และสุดท้ายก็คือตัวเสียงแจ้งเตือนนั่นเอง เราสามารถเลือกขอเปิดทั้ง สาม ประเภท หรือตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับ จากนั้นในส่วนของการกำหนดรายละเอียดของตัวแจ้งเตือน เราก็สามารถกำหนดได้ เช่น การกำหนดตัวเลขที่จะโผล่ขึ้นมาใน Badge หรือการกำหนดรายละเอียดปลีกย่อยของตัวแจ้งเตือนที่เรียกว่า Subtitle เป็นต้น เพื่อที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะเอาการกำหนดรายละเอียดไปใช้ในการเด้งตัวแจ้งเตือนหรือตัว Notification ขึ้นมา ด้วยคำสั่งเดียวกันกับที่ใช้สำหรับระบบ Android ครับ จากนั้นพอเราเข้าใจภาพรวมแล้วเนี่ยเราก็มาลองดูในส่วนของการ coding กันเลย ว่าจะทำให้ตัวแอปพลิเคชันของเราสามารถเด้งตัวแจ้งเตือนขึ้นมาในแอป iOS ได้ยังไง อ่ะดังนั้นหลังจากที่เราทำการเปิดตัวแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วนะครับ ในที่นี้เราอยู่ที่ไฟล์ main ของเรานะแล้วตัวเป้าหมายของเราตรงนี้ก็คือการทดสอบบนตัวระบบ iOS นั่นเอง ดังนั้นส่วนแรกเลยนะครับนะตามที่เราพูดถึงในส่วนของตัวการตั้งค่าของเรานะ เราจะมีการเข้าไปแก้ไขนะครับไฟล์ที่เป็นโค้ด native ในตัว Project iOS ดังนั้นก็ไปที่ตัว Project iOS นะครับ ลองเปิดออกมาเนี่ยจะเห็นว่ามีโฟลเดอร์อยู่จำนวนหนึ่งถูกไหมสำหรับคนที่เรียนกับโค้ชพลไปแล้วนะครับ แต่พวกนี้จะเป็นโค้ดของตัว native iOS เลย น้อยมากที่เราจะเข้ามายุ่งตรงส่วนนี้ แต่นี่เป็นเวลาที่ดีแล้วนะครับอ่ะทีนี้เราจะเข้าไปแก้ตรงไหนเอ่ย เราจะเข้าไปแก้ในส่วนของ Project Runner ครับ ใน Project Runner เนี่ยจะมีไฟล์ไฟล์หนึ่งนะ ชื่อว่า App Delegate นะครับ เป็นไฟล์ Swift อ่าสำหรับคนที่เคยเขียนภาษา Swift มาเนี่ย ก็จะคุ้นเคยนะครับว่านี่เป็นไฟล์หนึ่งที่เราต้องทำงานด้วยแน่ๆ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มาดูในลิงก์นะที่โค้ชพลใส่เอาไว้ในคลิปตัวนี้นะครับ มันจะเป็นลิงก์มายังส่วนของตัวแพ็กเกจ Flutter Local Notification นะก่อนหน้านี้เราติดตั้งโดยการเปิดเข้ามาที่ตัวแพ็กเกจของมันเองนะครับอ่ะแต่เนี้ยเราจะมาดูในส่วนของ iOS แล้วก็เลื่อนลงมาดูในเมนูนะครับ จะมีส่วนที่ชื่อว่า iOS Setup นะอยู่ในเมนูอ่ะก็ลงมาดูในส่วนของ General Setup นะครับ จะเห็นว่าในส่วนของ General Setup เนี่ยจะมีการบอกให้เราเอาโค้ดนะภาษา native ของ iOS เนี่ยไปใส่ เช่นถ้าเกิดของเราเป็นโปรเจกต์ที่เขียนด้วย Objective C ก็เอาตรงนี้ไป ถ้าเกิดเขียนด้วยภาษา Swift ก็เอาตัวนี้ไปนะครับอ่ะเราเขียนด้วยภาษา Swift นะเป็นตัวใหม่ละ เราก็จะ Copy ส่วนนี้ไปนะ Copy แล้วเอาไปไว้ในไหนครับ กลับมาที่ไฟล์ App Delegate ของเรา นี่เนี่ยในส่วนนี้ครับ ในส่วนตัว method did finish launching with option จะเห็นว่ามันมีโค้ดอยู่แล้ว สอง อันถูกไหมเราจะทำการวางลงไปก่อนก่อนคำสั่ง return ครับนะสังเกตนะวางปุ๊บลงไปอ่ะแล้วโค้ชขอจับ format นิดหนึ่งนี่ที่เรา copy มาเนี่ยจะวางลงไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ทำการบันทึกไฟล์ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่สำคัญมากเลยนะ ถ้าเกิดเราลืมมาเพิ่มโค้ดนะที่อยู่ในตัวโปรเจกต์ของ iOS Native นะครับ การทำการใด ๆ ที่อยู่ในโค้ดภาษา Dart ของเราเนี่ยจะไม่มีผลเลยนะนั้นถึงแม้ว่าเราไปเขียนโค้ดภาษา Dart เสร็จปุ๊บ แต่เราลืมมาเพิ่มตรงเนี้ยนะจะไม่เกิดผลอะไรเลยนะครับนะตรงจุดนี้แหละที่โค้ชพลบอกว่ามันเป็นตัวที่ทำให้ตัวแจ้งเตือนของเราเนี่ยตั้งแต่ iOS สิบ เป็นต้นไปนะครับแล้วก็เวอร์ชันที่ต่ำกว่าลงมาเนี่ยมันสามารถทำงานได้เหมือนกันโอเคนะอ่ะไปต่อกัน ทีนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ปิดไฟล์ app delegate ลงนะครับ อย่าลืมเซฟนะอ่ะแล้วกลับมาที่ไฟล์ main ของเรานะครับ ที่จะเหมือนกับตอนที่เราทำในส่วนของ Android นะ สังเกตว่าเราอยู่ที่ตัว main ของเรานะครับ สังเกตว่าตอนที่เราทำ Android เนี่ยเรามีการตั้งค่านะ initialization setting นะครับ ซึ่งของ Android เนี่ยเรากำหนดที่อยู่ของไฟล์รูปภาพไอคอน แล้วก็เอาไปรวมในตัวแปรที่ชื่อว่า initialization setting สังเกตว่ากำหนดค่าลงไปในส่วนของ Android นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละพอเรากำหนดค่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราใส่เข้าไปในตัว plugin ของเราเพื่อให้เขาไปใช้งาน และเราจะทำแบบเดียวกันกับของ iOS นะครับในที่นี้โค้ชชวนจะขอ enter ลงมานะอ่ะโค้ชชวนก็จะขอสร้างตัวแปร constant ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็ตั้งเป็นตัวแปรประเภท iOS initialization setting ตัวนี้นะอ่ะแล้วก็สร้างตัวแปรนะครับ initialization setting iOS นะครับ สังเกตว่าของ Android ตั้งชื่อนี้นะ ของ iOS ตั้งชื่อนี้นะครับอ่ะแล้วเราก็กำหนดเป็น iOS initialization setting นี่ตรงนี้แหละครับ เนี่ยตรงนี้เนี่ยจะมีการกำหนดค่าลงไปนะ ซึ่งตัวที่เราจะกำหนดก็คือ request alert permission request badge permission และ sound permission นี่ไอ้สามตัวนี้แหละครับนะที่เราคุยกันในช่วงตอนต้นของตัวคลิปนี้นะในจุดนี้เนี่ยเราก็ทำการกำหนดลงไปนะว่าโอเค เราต้องการ pop up ไหมนะครับเราบอกว่าใช่นะเป็นค่า true false นะครับ เราต้องการที่จะแสดงตัวเลขขึ้นมาบนไอคอนไหมเนี่ยเขาเรียกว่า badge นะครับนะถ้าบอกว่าเออฉันต้องการนะครับ ตอนที่ขออนุญาตก็ true นะถ้าเกิดเราต้องการส่งเสียงด้วยนะตอนขึ้นตัวแจ้งเตือนก็บอกว่าขออนุญาตด้วยนะในการใช้เสียง sound permission เนี่ยครับ ถามว่าจำเป็นต้อง true หมดไหมไม่จำเป็นนะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราก็อยากจะ true ทั้งหมดถูกไหมถ้าไหนไม่เอาบอกอ่ะฉันไม่เอานะฉันทำเป็น false ก็แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วเขาจะเอาไปจัดแสดงในตัว pop up แจ้งเตือนทีว่าเราขอเกี่ยวกับตัวแจ้งเตือนเนี่ยอะไรบ้างนะแต่ตรงนี้เอาเป็น true ทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับเนี่ยพอเราได้ตัวแปร initialization setting แล้วเนี่ยเนี่ยพอเราได้ตัวแปร initialization setting ของ iOS แล้วจะสังเกตว่าการตั้งค่าจะไม่เหมือนกับของ Android นะครับ ของ Android เนี่ยเขาบอกว่าอ่ะฉันต้องการแค่ที่อยู่ของไฟล์รูปภาพไอคอนนะจะได้เอาไปแสดงในตัวแจ้งเตือนได้ แต่ถ้าเกิดเป็นของ iOS เขาจะบอกว่าเอ้ยฉันต้องการรู้ว่า เราจะแจ้งเตือนเนี่ยต้องการใช้ประเภทไหนของการแจ้งเตือนบ้าง ก็จะมีทั้งอะไร alert นะครับ ตัว pop up นะ มีทั้ง badge แล้วก็ sound สังเกตว่าเป็นคนละแบบของ Android เลยนะครับ เนี่ยมันเลยเป็นที่มาของการกำหนดค่า initialization setting ให้กับของแต่ละแพลตฟอร์มก่อน แล้วค่อยเอามารวมกันนะครับ ในตัว initialization setting ตัวใหญ่ที่เราจะทำกันต่อไปนี้ อ่ะดังนั้นพอเรามีส่วนของ iOS แล้วเนี่ย เราก็จะเอามารวมนะครับในตัว initialization setting ตัวใหญ่ ซึ่งเรามีการสร้างไว้อยู่แล้วข้างล่าง แต่ตอนแรกเนี่ยเรากำหนดแค่ค่าของ Android ใช่ไหมนี่ที่เราทำกันในคลิปที่แล้วนะครับในจุดนี้ก็จะบอกว่าโอเค ฉันอยากจะนะฉันอยากจะใส่ของ iOS ด้วยนะครับอ่ะเราก็ใส่ของ iOS ลงไป initialization setting iOS สังเกตดีนะครับ ของ iOS ก็อยู่ค่า iOS นะ ของ Android ก็อยู่กับค่า Android นะครับ เนี่ย ตอนแรกที่เราทำเราทำของ Android ก่อนนะ พอเราทำการกำหนดค่า initialization setting แล้วก็ส่งมันให้กับตัว notification plugin ตัวนี้นี่ ตอนนี้เราทำของ iOS เพิ่มนะบอกฉันจะทำของ iOS ละ แล้วก็ตั้งค่าเอามารวมเอาไว้ และมันก็เข้าไปอยู่ในระบบ notification ของเราละนะดังนั้นตรงจุดนี้นะครับ เราก็จะทำการ save ไฟล์นะแล้วเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันนะตรงนี้โค้ชพลจะขอทดสอบบนตัว Simulator นะครับ สามารถทดสอบบน Simulator ได้นะอ่ะเดี๋ยวเราลองรันกันนะครับนะสังเกตนะครับว่าพอตัวแอปพลิเคชันถูกรันให้ทำงานขึ้นมาในตัว Simulator หรืออุปกรณ์พกพาของเราเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ จะรู้สึกคุ้นเคยมากเลยหรือไม่เหมือนกับตอนที่เราเปิดแอปทั่วๆไปนะครับ ที่เขาจะต้องการส่งระบบแจ้งเตือนนะขึ้นมาในแอปพลิเคชัน ก็จะขึ้น pop-up แบบนี้ ลองสังเกตนะครับว่าตรงรายละเอียดของตัวแจ้งเตือนที่ pop-up ขึ้นมาเนี่ยนะอย่างแรกก็คือชื่อของแอปนะครับเนี่ยเขาจะเอาชื่อของแอปเรามาแสดงนะครับแล้วบอกว่าอาจจะต้องการส่ง notification ตัวแจ้งเตือน ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับ alert นะ pop up แบบนี้นะครับ เสียงแล้วก็ไอคอน badge สังเกตไหมว่านี่คือ สาม ค่าที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ในส่วนของ initialization setting นะเนี่ยที่เราตั้งเอาไว้ตรงนี้นี่แหละครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าโอเค เราไม่ต้องการที่จะเลือกประเภทของตัวแจ้งเตือนตัวใดตัวหนึ่ง เราปรับค่าเป็น false นะ ตรงจุดเนี้ยนะตรงจุดนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการขอ permission นะครับนะที่เรา config เอาไว้ ซึ่งจุดนี้เราก็จะถือว่าโอเค อนุญาตแล้วกันนะครับนี่พออนุญาตปุ๊บนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นค่า setting ซึ่งเราสามารถไปปรับได้ในส่วนของ setting application ที่อยู่ในระบบ iOS อีกทีหนึ่งนะแต่ในจุดนี้นี่แหละที่เราจะมาดูกันว่าโอเค ถ้าเกิดเราต้องการที่จะแสดงตัวแจ้งเตือนขึ้นมาเนี่ยจะสามารถทำได้ไหม อ่ะนั้นเรามาดูกันนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาในส่วนของตัวที่เป็น method show notification ก่อนหน้านี้เราทำการกำหนดไว้แล้วว่าถ้าเกิดเป็นของ Android นะ Android จะมีการทำอะไรครับ การจัดการ Channel ซึ่ง Channel เนี่ยเป็นกลไกสำคัญนะที่มีในส่วนของ Android ตั้งแต่เวอร์ชันสิบ เป็นต้นมานะครับ ซึ่งสามารถทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถจัดการนะตัวแจ้งเตือนเนี่ยต่างๆของแอปพลิเคชันได้ ดังนั้นใครที่ยังงงว่าเอ๊ะไอ้ Channel เนี่ยมันคืออะไรเนี่ยอย่าลืมนะ สามารถใช้ลิงก์ที่โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ กลับไปดูคลิปที่แล้วนะทำความเข้าใจว่าไอเนี้ยมันสำคัญในระบบ Android ยังไง แล้วก็กลับมาดูของ iOS ต่อได้ โอเค สมมติว่าเรามาโฟกัสที่ iOS นะครับ ซึ่งตัว Android Notification Detail เนี่ยเราจะเว้นไว้นะครับ เพราะว่าในที่นี้จะเห็นว่าพอเรากำหนดรายละเอียดของตัว Notification ในฝั่ง Android เนี่ยเราเอามาเซตให้เป็น Platform Channel Detail สังเกตไหมนี่บอกว่าเป็น Android นะครับ แล้วค่อยเอาไปใช้กับคำสั่ง show ทีนี้ถ้าเกิดบอกว่าโอเค ถ้าเกิดเราลองกดปุ่มตอนนี้นะลองกดปุ่มตอนนี้นะครับ ปุ่มของเราเนี่ยมีปุ่มเดียวเด้งเด้ง noti นะ ซึ่งจะไปรันคำสั่ง show notification อ่านี่คือตัวปุ่มของเรานะครับ ลองกดดูซิเป็นไงปุ๊บ นี่มีเสียงด้วยนะครับนะสังเกตนะสังเกตว่าตัว notification เนี่ยจะโชว์ขึ้นมานะอ่าขออีกทีหนึ่งนะปุ๊บนี่คำว่าสวัสดีกับวันนี้มีอะไรใหม่ จะเป็นอะไรฮะอ่าขออีกทีนะปุ๊บนี่สวัสดีวันนี้มีอะไรใหม่คืออะไรครับ คือค่าที่เราใส่ลงไปในตัว method show นั่นเอง ซึ่งนี้ก็คือ title กับตัว body นะของตัว notification นะครับ แล้วในที่นี้สังเกตว่าเราไม่ได้มีการกำหนดรายละเอียดของ notification ของ iOS เลยนะเราก็สามารถที่จะทำการ pop up นะครับตัวแจ้งเตือนขึ้นมาอย่างที่เราเห็นตรงนี้ได้ สังเกตว่ามีอะไร มีตัว pop up นะครับ แล้วก็มีตัวเสียงนะที่ถูกเล่นขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าโอเค ฉันอยากจะเล่นลูกเล่นกับตัวแจ้งเตือนของ iOS นิดหน่อยเนี่ยจะทำยังไงอ่ะมาดูกันครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยเราก็จะกลับมานะกำหนดนะครับ ตัวแปรนะเป็น constant อีกแล้วนะครับ และเราก็อาจจะพอเดาได้แล้ว iOS notification detail ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะแล้วก็ตั้งชื่อ iOS notification detail นะ iOS notification details อ่ะกำหนดอะไรได้บ้าง นี่ก็จะมีตั้งแต่ attachment นะครับอันนี้พิเศษนะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาดูกันในส่วนของการ advanced กันนะ มีจำนวนของ badge number มีการกำหนดเสียงนะครับ หรือแม้แต่ subtitle เพราะตรงจุดนี้เนี่ยการใส่ attachment นะครับ หรือแม้แต่การกำหนดเสียงเนี่ยอาจจะดู advanced ไปสักหน่อย อย่าลืมว่าตอนนี้เราค่อยๆโฟกัสทีละส่วนนะครับ คลิปก่อนเนี่ยเราโฟกัสในส่วนของพื้นฐานของฝั่ง Android คลิปนี้จะโฟกัสในส่วนของพื้นฐานของฝั่งตัวแจ้งเตือน iOS แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆอัปเกรดขึ้นไปนะครับในจุดนี้เนี่ยเราก็จะมาดูในส่วนที่ง่ายที่สุดก่อนก็คือ badge number นะไอ้ badge number เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองดูกัน badge number นะครับจึ๊บนะ ทีนี้พอเรากำหนดปุ๊บ badge number เนี่ยมันให้ใส่เป็น integer ก็คือเป็นตัวเลขนั่นเองนะบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะไปโผล่ตรงส่วนไหนนะเดี๋ยวมาลองดูกันสมมติใส่ สอง แล้วกันนะ นะครับนี่เราก็ได้เป็น iOS Notification Detail แล้วเราก็จะมากำหนดในไหนฮะก็จะมากำหนดในส่วนของตัว notification detail ตัวใหญ่นะ แล้วก็เอามาใส่ในส่วนฝั่ง iOS ครับ iOS notification details นี่ นะแล้วมันก็จะถูกเอาไปใช้ตอนที่เราสั่งโชว์ขึ้นมานี่แหละ อ่ะขอเซฟไฟล์ก่อนนะมาลองดูกันครับว่าจะติดไหมนะอ่ะ แล้วกดปุ่มเด้ง noti เหมือนเดิมครับปุ๊บโอเค ก็ยังไงล่ะมี pop up ขึ้นมานะครับ ทีนี้ไอ้ตัวเลขที่ว่าเนี่ยไอ้ badge number เนี่ยอยู่ไหนอ่ะโค้ชพลขอให้เรากลับไปที่ home นี่ มาแล้วมาแล้วไอ้วงกลมสีแดงเนี่ยแหละครับที่เขาเรียกว่า badge number นะ badge number เนี่ยเป็นตัวแทนนะครับ ของตัวแจ้งเตือนว่าอ่ะเนี่ยมันมีกี่ตัวกี่อ่ากี่เขาแล้วนะครับมีตัวมีตัวแจ้งเตือนกี่ตัวแล้วที่ค้างอยู่ในแอปพลิเคชันของเราเนี่ยเราใช้ badge number เนี่ยในการกำหนดนะครับนะแล้วเวลาที่ผู้ใช้ของเรามาเห็นเนี่ยก็จะเห็นแอปของเราก็มีวงกลมแล้วก็มีตัวเลขอยู่นะเป็นมาตรฐานเลยนะครับของตัวแอปพลิเคชันในระบบ iOS อ่ะนี่คือ badge number นะที่เราลองใช้งานกัน ทีนี้เรามาลองดูอีกอันหนึ่งนะครับอ่ะขอกลับไปที่แอปพลิเคชันของเรานะ อีกอันหนึ่งครับนั่นก็คือส่วนของ การใส่ค่า subtitle นะนี่ subtitle เป็น string นะครับซึ่งสามารถใช้งานได้ในฝั่ง iOS เท่านั้นค่า subtitle ตรงนี้นะนั้นจึงจะเห็นว่าเอ๊ะของ Android ก็แยกเป็นแบบหนึ่งของ iOS ก็แยกเป็นแบบหนึ่งนะตัว plugin ของเราเนี่ยที่เป็นแพ็กเกจเราติดตั้งมาให้ใช้งานเนี่ยเขาออกแบบมาค่อนข้างดีนะเพราะว่าถึงแม้ว่าการตั้งค่านะครับหรือการกำหนดรายละเอียดของตัวแจ้งเตือนเนี่ยจะแตกต่างไปในแต่ละแพลตฟอร์ม แต่สามารถที่จะเอามาใช้งานร่วมกันแล้วก็ผ่านนะครับผ่าน method นะเดียวกันได้นะออกแบบมาดีมากเลย แล้วจะลองกำหนด subtitle นะครับ อ่ะบอกว่าเป็น รายละเอียดละกัน โอเคนะ ดังนั้นในส่วนของ iOS Notification Detail เนี่ยจะมีอยู่ สอง ค่านะครับที่เรากำหนดลงไป และก็เอามาใช้รวมกับของ Android ในตัวแปร Notification Detail แล้วเอามาใส่ในตัว Method Show อ่ะ เซฟไฟล์นะครับ แล้วก็ลองกดเด้ง Noti อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวดูนะว่าไอ้ Subtitle เนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาอย่างไง นี่ สังเกตไหมฮะ สังเกตไหมฮะ ขอขอลากมานิดหนึ่งนะ นี่ มันจะได้ค้างอยู่หน่อย เนี่ย ไอ้ตรงสวัสดีเนี่ยคือ title นะครับ ก็คือตรงนี้ ไอ้วันนี้มีอะไรใหม่เนี่ยนะครับ ก็คือตัว body แต่ไอ้ subtitle เนี่ยมันคือบรรทัดที่สองต่อลงมาจากตรงนี้นะดังนั้นจุดนี้ทำทำหน้าที่อะไร ก็อาจจะเป็นตัวข้อมูลที่สำคัญรองลงมาจากส่วนของ title นั่นเองนะครับบางทีเราอาจจะอยากแสดงอยู่คนละส่วนก็คือ title อยู่บรรทัดหนึ่ง subtitle อยู่บรรทัดหนึ่งเป็นความสำคัญรองลงมา เป็นเนื้อหารองลงมาอ่าแล้วก็สามารถที่จะกำหนดค่า subtitle ได้ นั้นจุดนี้ครับจะเห็นว่าในส่วนของการตั้งค่าแล้วก็การนำตัวแจ้งเตือนของ iOS มาใช้งานเนี่ยจะเป็นส่วนที่เราเสริมเข้าไปนะครับจากแกนการตั้งค่าหลักนะการกำหนดรายละเอียดหลักที่เราทำเอาไว้สำหรับ Android แล้ว ในที่นี้เนี่ยบางทีเราทำแค่แอป iOS นะแล้วก็สามารถที่จะ config แล้วก็ตั้งค่าและกำหนดรายละเอียดได้เฉพาะส่วนของ iOS Platform ก็ได้นะครับนะดังนั้นจากจากที่เห็นอยู่ตรงนี้ ก็อย่าลืมนะว่าส่วนสำคัญเลยคือการไปเพิ่มโค้ดนะครับในส่วนของ iOS Native Project นะตรงเนี้ยถ้าไม่ทำเนี่ยไม่ work เลยนะครับโอเค แต่ถ้าเกิดทำเสร็จแล้วก็สามารถจะมากำหนด permission นะแล้วก็อะไรครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรายละเอียดนะ notification detail ว่าตัวแจ้งเตือนที่เกิดขึ้นในระบบ iOS เนี่ยจะมีผลกับพวก batch number หรือว่า subtitle อย่างไรได้ ก็มากำหนดตรงส่วนนี้ ลองเอาไปเล่นดูนะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราก็จะมาลองดูที่มัน advanced มากขึ้นกว่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของโค้ชพลนะครับ แต่นั้นถ้าเกิดชอบคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และถ้าเกิดอยากติดตามคลิปต่อไปของโค้ชพลก็สามารถที่จะกด subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับ และถ้าเกิดอยากสนับสนุนโค้ชพลเนี่ยก็สามารถเลือกเรียนคอร์สออนไลน์ที่โค้ชพลออกแบบไว้เป็นอย่างดี จากลิงก์ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ